สวัสดีค่ะ เจอกับ Waruta อีกแล้ว วันนี้อากาศดี เลยอยากจะออกมาตามหาเห็ดในสวนสาธารณะค่ะ ว่าเห็ดในสวนสาธารณะมีไหม แล้วก็มีอะไรบ้าง ส่วนคำว่ามีอะไรบ้าง Waruta ก็คงจะบอกไม่ค่อยได้ เพราะว่าไม่มีความชำนาญเลยค่ะ แต่เราจะดูแล้วก็ชมเห็ดกันไปด้วยกันในพื้นที่ตรงนี้ ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนสดชื่น วันนี้ Waruta จะบอกทุกๆคนว่าสวรรค์ได้ต่ำลงมาให้เราได้สัมผัสแล้ว บรรยากาศตรงหน้า Waruta ตอนนี้ นั่นก็คือสวรรค์บนดินนั่นเองค่ะ Waruta อยากไปนั่งตรงนั้นจังเลยค่ะ แล้วก็รอรับแสงแดดที่เขาส่องมาให้เราสดชื่นมากๆเลยค่ะ วันนี้ Waruta เจอเห็ดดอกแรกนี่ เห็ดในสวนสาธารณะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าชื่อเห็ดอะไร นี่ ดูขา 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 โอ้ย ขาเขาหาไม่เจอ นี่ขาของเขาค่ะ นี่เห็ดอะไรไม่รู้ แต่ยังขง เอ้ย ยังไม่ใช่ยังขง ยังแข็งปกๆอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันต่อนะคะ มุมนี้อยู่ใกล้ขี้หมาค่ะ เหม็นจังเลย สวนสาธารณะที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่และเป็นสถานที่ที่ผู้คนเอาหมามาเดินเล่นค่ะ ฉะนั้นคนที่ไม่ว่าจะนอนอยู่มุมนู้น หรือว่าทำอะไรจะต้องระวังขี้หมาให้มากเลยนะคะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆเลยค่ะ นี่ Waruta เจอเห็ดอีกอันหนึ่ง ป๊าด สูงยาวเข่าดี น่ารักจังเลยตัวเอง ไอตัวนี้ ผักตัวนี้ชื่อเครนนะคะ ทานได้นะคะตัวนี้ นี่ โอ้ย เห็ดตัวนี้สวย สวยงามมาก สวยสุดๆเลยค่ะ ความงามเกินคำบรรยายเลยนะตัวเอง Waruta เห็นอีกแล้วค่ะนี่ ว้าว นี่เห็นไหมคะ งาม งาม งามจริงๆเลยค่ะนี่ โอ้โห นี่เหมือนมีหนอนมาเจาะเข้าไปแล้วค่ะ ว้าว นี่อยู่กันเป็นครอบครัวเลยค่ะ นี่เจ้าตัวเล็ก สวยมากๆเลยค่ะ ภาพนี้ สวยจริงๆ โอ้ ตัวนี้ เขานอน อุ้ย ไม่ใช่นอนค่ะ โดนหักไปแล้ว ตัวนี้ ไม่ใช่นอน Warutaคิดว่าเขานอนแต่ไม่ใช่ แหมหักแล้ว Warutaขอสัมผัสหน่อยนะคะ ว่าคืออะไร ก็เป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อข้างในของเขา เมือกเมือกน่าดูเลยค่ะ ไม่แน่ใจทานได้หรือเปล่านะคะตัวนี้ โอ้ Warutaเห็นนู่นนู่นนู่น อุ้ย อุ้ย นี่โม นี่นี่นี่ปู่ คุณปู่ โอ้โห นี่นี่นี่ ดูมือ Waruta โอ้โห นี่กลาง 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 โอ้โห เห็ดอะไรกันเนี่ย โอ้โห ดูเขาเมือกเมือกมากเลยค่ะนี่ โอ้โห อย่างใหญ่ อย่างใหญ่ อย่างใหญ่สวยงามสุดๆเลยค่ะ อุ้ย ดอกนี้อยู่โดดเดี่ยวโดนกินไปสักครึ่งนึงแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ย อยู่ใกล้ตำแยฝรั่งซะด้วยเนี่ย สงสัยโดนตำแยฝรั่งค่ะ ส่วนตัวนี้ โอ้ย ไก่เตะจนหัวกระจุยเลยค่ะเนี่ย ดูดูดู แต่เนื้อเขาสวยมากๆเลยนะคะ เป็นลอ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 น สวยจริงๆเลยค่ะ ธรรมชาติช่างสร้างสรรค์จริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันต่อเลยค่ะ โอ้ย ตัวนี้ก็โดนเตะอีกแล้วนี่ เตะจนขาลอยเลยค่ะเนี่ย ใครเนี่ย นักเลงจริงเตะเราขาลอยเลย โอ้โห ดูนี่นะคะ ขาลอย ตัวก็ลอยแล้วค่ะเนี่ย ตอนนี้ ดูดูดู ใครมาเตะนะเนี่ย โอ้ย นี่มาอยู่ใกล้กับเจ้าตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กกำลังโผล่มานี่ นี่ น่ารัก น่ารักมากๆเลยค่ะ เห็ดอะไรใครรู้ช่วยบอก Warutaทีนะคะ ทานได้หรือเปล่า ถ้าทานได้เดี๋ยวจะลองเอาไปชิมสักหน่อยนะคะ โอ้โห ตัวนี้ก็โดนเตะ ดูนี่ขาของเขานะคะ นี่โดนเตะจนนอนราบคาบไปเลย ใครนะมาเตะเจ้า โอ้โห น่าสงสารค่ะ โอ้ย มาเจอคุณปู่กับคุณย่า คุณปู่ คุณย่า ว้าว คุณปู่กับคุณย่าน่ารักมากๆเลยค่ะนี่ โอ้ย โดนหนอนแทะ นี่ก็โดน นี่ก็โดน โอ้โห ของคุณยาย ของคุณย่านี่โดนเจาะเป็นรูเลย รูโน้นกับรูนี้ โอ้โห นี่นี่นี่ ของคุณปู่โดนแบ่งไปหน่อยนึง โอ้ย ดูขา ดูขา ดูขาของเขานะคะ สวยจริงๆ ไปต่อกันเลยค่ะ โอ้โห นี่ โดนแทะจนฟันแหว่งไปรูนึงเนี่ย โอ้โห โอ้โห นี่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  โอ้โห สุดยอด ขาเจ้าไม่แข็งแรงนะเนี่ย ดูดิ ขาเปราะบางเลยค่ะ เห็ดอะไรคะเนี่ย ใครรู้ช่วยบอก Waruta ทีนะคะ ทานได้หรือเปล่าหรือยังไงดู นี่ Waruta ว่าถ้าเขาพองแบบนี้ก็น่าจะพร้อมจะเป็นสปอร์ได้แล้วนะคะ ดูขาเขา ขาไม่แข็งแรงค่ะเนี่ย มุมนี้นะคะ Waruta ก็เจอเห็ดประเภทเดียวกันทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันอีกหน่อยค่ะ เราเดินลัดท้องทุ่งสนาม มาดูว่าในนี้มีอะไรกันบ้าง ในช่วงฤดูหนาวถ้ามีหิมะนะคะ เด็กก็จะมาเล่น ก็เรียกอะไรเล่นสเก็ต เพราะว่ามันเป็นเนินใช่ไหมคะ แล้วก็สไลด์ลงมาแบบนี้ โอ้ยสนุกมากๆเลยค่ะ ในช่วงฤดูหนาว ถ้ามีหิมะนะคะ แต่ช่วงนี้สภาวะอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมด บางครั้งมาเยอะ บางครั้งก็ไม่มา บางครั้งในวันคริสต์มาสก็ยังมีแดดเลยค่ะ แดดร้อน Waruta หาเห็ด เห็ดก็จะขึ้นในฐานที่ที่เปียกชื้นแล้วก็มีแดดส่องถึงนะคะ มีคนนอนอาบแดด Waruta ก็อยากนอนอาบแดดเหมือนกันค่ะ โอ้ย Waruta เจอเห็ดวะเนี่ย โอ้ย นี่ค่ะ เห็ดโบวิส ตึงตึงตึงโอ้ยนี่เขาแก่ก็เริ่มจะแตกเป็นสปอร์แล้วค่ะ อันนี้ทานไม่ได้ตอนเล็กๆทานได้นะคะ นี่อันเนี้ยเห็นไหมคะนี่แก่แล้วค่ะ อุ้ยภาพนี่แก่แล้วค่ะ สปอร์เขาจะออกมาแล้ว นี่เห็นไหมคะสปอร์ที่เป็นสีน้ำตาล อันนี้คือยังไม่แก่ พอแก่แล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สปอร์เขาจะฟุ้งกระจายไปตามกระแสลม อันนี้โหยหัวแตกแล้วค่ะ หัวแตกหมายถึงว่าสปอร์เขาแก่ก็เริ่มจะฟุ้งกระจายไปทั่วทุกทิศแล้วค่ะ อันนี้ก็แตกปุ๊บๆกันแล้วค่ะ นี่สปอร์ของเห็ดโบวิสค่ะ ถ้าเล็กๆนี่ก็หอมอร่อยทีเดียวเลยค่ะ เราเดินต่อไปดูเห็ดกันค่ะวันนี้ มาเที่ยวสวนสาธารณะก็ดูเห็ดนี่ เห็ดโบวิส โบวิสดึงดึงโอ้ยขนาดนี้ค่ะ ขนาดนี้โอ้ยเนื้อก็ไม่แข็งแล้ว Waruta ก็ไม่แนะนำอุ้ยไอตัวนี้นี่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 สปอร์เขาฟุ้งกระจายไปหมดแล้วค่ะนี่ หลุดมาจากขั้วเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มแห้ง อันนี้ก็โบวิสค่ะอุ้ยเมื่อกี้ไปเกาะเขาฟุ้งกระจายมาเลยค่ะ ไปเด้งดึงเด้งดึงของเขาอุ้ยนี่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 เพื่อนๆโอ้ยนี่เห็นชัดเจนเลยค่ะ สปอร์ สปอร์ Waruta สูดเข้าไปสงสัยมีโบวิดในปอดแน่เลยเนี่ย นี่เต็มไปหมดเลยค่ะ โบวิดล้วนๆ เลยค่ะ อุ้ย โบวิด โบวิด อุ้ย มุมนี้มีแต่เห็ดโบวิดทั้งนั้นเลยค่ะ อุ้ย นี่ดูค่ะเพื่อนๆ นู้น เดี๋ยวดูไปมุมอีกหน่อยนึงนี่ อันนี้ก็โบวิด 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 บรรยากาศวันนี้ขอนั่งพัก หลังจากชมเห็ดมาสองชนิด มานั่งพักตากแดด ชมบรรยากาศนิดนึงค่ะ ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เขาจะมีความเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน ลมพัดแรงกระโชกค่ะ จะทำให้ใบไม้เนี่ย เขาเริ่มรู้ว่าตัวเขาต้องเตรียมตัวก่อนที่ย่างเข้าฤดูหนาว ก็ต้องผลัดใบทิ้ง เพื่อที่จะยืนต้นให้ผ่านฤดูหนาวไปได้ค่ะ และช่วงก่อนที่จะผลัดใบทิ้งนะคะ เขาจะไม่เลี้ยงใบ พอไม่เลี้ยงใบ ใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสี เพราะใบไม้ที่ยังทำงานอยู่นั่นก็คือใบไม้สีเขียวค่ะ แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีแดง สีอะไรพวกนี้ ก็หมายถึงว่าเขาไม่มีอาหารเลี้ยง เขาเรียกว่าเริ่มหมดสภาพ แล้วก็เริ่มทิ้งตัวอยู่บนผืนหญ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะกลายมาเป็นสีสันให้กับฤดูใบไม้ร่วง ทำให้ฤดูนี้เป็นฤดูที่ใครหลายๆ คนหลงรักแล้วก็หลงใหลมากๆ เลยค่ะ สวรรค์บนดินอีกที่หนึ่งของ Waruta ที่สวนสาธารณะตรงนี้นะคะ ไม่ได้ห่างจากบ้าน Waruta ห่างประมาณเดินมาประมาณ 2 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ สดชื่นมากๆ เลยค่ะ อยากให้วันนี้ก็เป็นวันที่สดชื่น เป็นวันที่มีสุขกับเพื่อนทุกๆ คนค่ะ เราไม่ต้องไปแสวงหาความสุขไกลๆ เราไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย แค่มองหาในสิ่งที่รอบตัวของเราว่า พึงพอใจ แล้วก็มีความสุขกับเขา เราก็สุขได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้ Waruta ก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย